สวัสดีครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด นี่ก็มาดูอาจารย์หลุยครับนี่ผลงานการแสดงของอาจารย์หลุย นี่ การเก็บมุมเก็บเหลี่ยมก็โอเคครับเข้ารูปเข้าทรง นี่มาดูหน้างานครับมาดูหน้างาน นี่ครับการตีขอบแต่ฝั่งนี้ทำไมมันขุด เละเทะเลยวะ ฮะ
เออมันทำลังตัวทักในกินออยแบบนะ เขาไว้อย่างงี้บ่ หรือมันต้อง slope งี้บ่
มันต้องแต่งให้มันเข้ารูปทั้งสองข้างนะ เอ๊ะเดี๋ยวจะปรับเบียร์ได้ไหมโอ้ยวิจังอ่ะคะแนนเสมอพอเลยตัว ให้มันดูสวยหมดอ่ะ นี่เขาใส่ทำคันนะครับทำคัน แล้วก็น่าจะทำทางรอบ ไปเลย รอบนาเขา แล้วเขาจะปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้แล้วก็ทำทางรถวิ่งรอบนี้ได้ ในจันลุยครับมาอยู่2 วันวันนี้ น่าจะวันนี้ก็ไปถึงโน่น ไปถึงมุมโน่นแล้วก็ไปโน่น อีกน่าจะอีกวันหนึ่งวันสองวัน ดีแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปที่อื่นก่อน ไม่
ตอนแรกเขาจะให้ขุดแบบไม่ slope เลยนะข้างนู้นอ่ะ
นี่
เพราะว่าเขาจะเอาแบบแค่ขุดมาเลยเอาดินขึ้นทำถนนอย่างเดียวอ่ะ แล้วทีนี้ลุงบอกว่าถ้าทำถนนน่ะกลัวมันจะพังลงไป แกก็เลยบอกเออถ้างั้น slope ข้างนึงไปข้างนี้ไม่เป็นไรข้างนี้ไม่ต้องแต่ง
อ๋อ
คือเขาอยากได้ดินแค่ขึ้นทำถนนอย่างเดียวอ่ะ ไอ้ข้างนี้เขาไม่ซีเรียสนะเขาว่าไม่เป็นไร แต่บอกว่าให้ยังไงก็ตัดให้มันดูดีหน่อย
ดูดีๆหน่อยดูสวยหน่อย โอ้ปุงกี้ใหญ่ครับ จัดเลย นี่ต้องเร่งงานแล้วครับเร่งงานแล้วมีงานเข้ามาอีกแล้ว
ไปอาทิตย์หน้าต้องไปซื้อแมคโครเพิ่มนะ
<laughs> ไม่งานชั่วโมงอ่ะคือเราก็ ลงนะครับอยู่นอนหน้างาน ตอนเช้าก็ลุกเช็ครถเราก็ รีบเช็ครีบออกงาน ตอนเย็นก็เลิก ค่ำๆหน่อยก็ได้มันไม่เดือดร้อนใครอยู่แล้วอยู่ข้างนอกนี่
ไม่ได้วิ่ง
เราไม่ได้วิ่งดินแล้วก็ไม่ได้ รำคาญอะไรเขาเท่าไหร่หรอก เพราะว่างานช่วงนี้เราต้องรีบเร่งทำนะครับไม่ใช่ว่าทำวันละ 5-6 ชั่วโมงก็ตายเลย ไม่ได้ต้องคุยต้องรีบเร่ง อันนี้คันเล็กก็วิ่งดินอยู่นะครับ ทีมงานเสียคริสวิ่งดินรอ อันนี้ก็ขุดอีกประมาณ2 วัน อีก2 วันก็ดึงรถกลับ ไปขุดดินให้มักไฟทำชั่วโมงบ้าง สลับกันครับ
งานกำลัง เยอะเลย
พอดีงานชั่วโมงมีเพิ่มมาอีก 5-6 ชั่วโมงก็เอาคันเล็กไปทำ คันใหญ่ก็ขุดดิน รถดำก็จะพยายามไม่ให้จอดนะครับไม่ให้เสียเวลาเท่าไหร่
เมียนอยู่
ตายอยู่ เดี๋ยวไปทำไอ้ห้วยโปเราจะไปทำงี้แหละ
ไอ้ที่คุณไว้น่ะนะ
จะขุดขยับมาข้างในอีก แล้วก็เอาดินไปทำให้มันกว้างอีก
ขึ้นทำถนน ไอ้ถ้ามันเป็นถนนงี้นะ
แล้ว ทำถนนงี้รอบเหมือนกันนี่แหละ วันนี้เอาข้าวมาส่งนะครับมาส่งอาจารย์หลุย สองทีมครับกว่าจะมาถึงนี่ก็โอ้ น้ำมันก็ส่งให้ตอนเย็นแล้วเสียคิดเอามาส่งให้ นี่นะครับฝีมือ นี่หนึ่งวันก็ มาได้ถึงนี่ แล้ววันนี้ก็จะไปถึงโน่นมุมโน่น
รอครับ
อีกวันหนึ่งก็ไปถึงโน่น
โอเคโอเคเดี๋ยวรอผมอยู่สี่แยกประโคนชัยเด้อ
รอเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ
รออยู่ไฟแดงนี่แหละ ได้เดี๋ยว ตอนนี้ผมเอาน้ำมันมาส่งเลย
อันนี้ก็ มอบหน้าที่ให้อยู่คนเดียวเลยอาจารย์หลุย ลุย คาบาฮา
แยกประโคนชัยเด้อ
เอาไปรถใหม่แอร์เย็น รู้งานแล้วก็ทำสบายๆไป อยู่กันแบบพี่แบบน้องไม่ต้องซีเรียส ข้าวถ้ามาส่งไม่ทันไงก็ ซื้อกินนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ เพราะว่าจะรอลูกพี่มาตามเวลาเป๊ะๆไม่ได้เพราะว่ามันต้องดูสองทีมงาน มันต้องเข้าใจกัน รถนี่ก็จะมีน้ำมันให้ทำงานได้ตลอด นี่ก็มากับพิตะโฮลอซิ่ง เดี๋ยวเรา จะไปขายรถกันต่อ นี่ร็อกกี้ราคา 300,000 วันนี้มีคนโทรมา4 เจ้าแล้ว4 คนแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะได้แจ็คพอตแตก ของดีอยู่ไม่นานนะ ใครดวงใครได้เอาไปเลย
คนแล้วรับสาย
อันนี้4 คนให้มาเลย4 คนใครเอาไปก่อนก็ ไม่ว่ากันเพราะรถยังไม่ได้ติดมัดจำ อันนี้เราก็ต้องรีบกลับครับรีบกลับ ไปกับพิตะโฮโลซิ่ง เดี๋ยวมาดูผลงานการขุดของอาจารย์หลุยในแนวตรงซะหน่อย
ทางนี้มันสายกว้างเลย
ฮะ
ทางนี้สายกว้างเลย
ทางนี้เขาสองเจ้าเขาแบ่งทางกัน นี่ครับ ฮะ
เจ้าอีกเจ้าหนึ่งโทรมาเลย
โทรมาเลย อ๋อนี่ครับดู ส่วนฝั่งนี้เขาไม่ค่อยเน้นสวยนะครับเขา ปกติเขาจะเน้นทางอย่างเดียวเขาขุดใส่ทางแต่ว่า อาจารย์หลุยจัดให้ทางนี้ให้สวยเพราะว่าทางนี้เขาไม่เน้นนะครับ ก็เลยดูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แต่ก็บอกแล้วว่าให้ทำให้ ดูดีทั้งสองข้างหน่อย
รออยู่สี่แยกไฟแดงสองเจ้าแล้วป๋า
ไป นี่จะจบอยู่กับใครครับ เดี๋ยวไปประมูลราคาเอา
ตอนนี้รออยู่ไฟแดงสองเจ้าเลยนะ
<laughs> โอ้
พอด้วยสองเจ้านี้เขาจะแย่งกันเรา
เดี๋ยวจะแย่งกันเอาเดี๋ยวใครติยังไง
ใครตัดสินใจเร็วอ่ะก็ได้รถอ่ะ
เดี๋ยวไป เกทับกัน ใครให้ราคาดีผมขายให้คนนั้นแหละ นี่ เดี๋ยวโทรไปคุยกับเจ้าของเขาก่อนเลย เดี๋ยวขึ้นรถไปครับ อยู่ไม่นานนะครับต้องรีบ ไปธุระต่อ อยู่
ใครตัดสินใจช้าก็อาจจะหลุดมือนะฮะ
หลุดมือ วันนี้จบกันแน่นอนคันนี้ ร็อกกี้165
ใครตัดสินใจไวเงินพร้อมก็ จัดไปเลย
ราคาจับต้องได้นะครับนี่
300,000เองเนาะ
300,000 300,000คุยกันเอา
สบายใจดี
คือเราเอาค่าคอมอย่างเดียวไป
ลูกค้ากับเจ้าของรถต่อรองกันเองเลย
ตอนแรกว่าจะซื้อเอาเองครับ จะซื้อเอาเองแต่ว่าเงินช่วงนี้มัน ใช้หลายทางเหลือเกิน ก็ขายไปก่อนไป
เดี๋ยวหาใหม่
เดี๋ยวหาใหม่
ต้องมีอีกแล้ว
ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับทีมงาน รถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับฝากติดตามด้วยช่องนี้มีแต่ความจริงใจ นะครับ สวัสดีครับผม